ครับสวัสดีครับเก็บมาเล่ามาฝากวันนี้ผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยนะครับเหตุ ที่ ศาสนาพุทธโดนรังแกเกิดมาจากอะไร ท่านไปดูคลิปที่ ท่านผู้ใหญ่ทั้งสองท่านนะครับเล่าหลังต่อจากคลิปนี้ผมไป กรมศาสนานะครับ ถูกบรรจุ กรมศาสนาของอีกศาสนาหนึ่งเข้าไปอยู่ใน กรมการปกครองก็คือศาสนาอิสลามซึ่งศาสนาอิสลามแน่นอนแล้วเขาไม่เอาศาสนาใดๆทั้งสิ้นเท่าที่เรารู้มาศาสนาทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีแต่ศาสนาอิสลามทำไมเข้ามาแล้วก็ยุ่งกับพระพุทธศาสนาค่อนข้างเยอะผมกลัวมันจะเป็นเช่นดังประเทศเวียดนามนะครับที่ศาสนาถูกทำลายล้าง ไม่เหลือพุทธเลยเหลือพุทธอยู่นิดเดียวแค่วัด ตรงใจกลางเมืองของ ประเทศเวียดนามชื่อเมืองอเวเท่านั้นนะครับนอกนั้นศาสนาพุทธถูกทำลายไปโดยสิ้นประเทศไทยเขาไม่ได้ทำลายสักทีเดียวตั้งแต่พลเอกสนธิบุญยรัตกลิน ปฏิวัติการปกครองมา เขาก็ ศาสนาพุทธไม่ได้เป็นศาสนาประจำชาติเขาบอกว่าศาสนาพุทธคนนับถือมากอยู่แล้วท่านไปดูในกฎหมายข้อนี้ดูนะครับแล้วดูคลิปถัดจากผมไปนี้ว่าท่านจะได้รับข่าวสารดีๆเชิญชมติดตามคลิปถัดไปเลยครับ
1 2 3สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมกับพี่บาโวนะครับ ก็ได้บังเอิญมาที่กรม การปกครองนะครับ ที่วังชัยยานะครับอยู่แถวไหนครับพี่บาโว
นางเลิ้งครับตรงข้ามสำนักงานใหญ่ธกสครับ
อยู่แถวนั้น อ๋อตรงข้ามสำนักงานใหญ่ธกสนะครับ นะฮะเนี่ยฮะธกสอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ครับ เนื่องจากมีคนถามกันเยอะว่าจริงไหมเนี่ยว่าอิสลามเนี่ยมีกองอิสลามและฮัจญ์ แห่งประเทศไทยเนี่ยอยู่ในกรมการปกครองของประเทศไทยพี่ว่าจริงไหม
ถ้าตามมันก็น่าจะจริงนะเพราะเปิดเว็บไซต์ดูมันมีอ่ะ
แต่มันก็บางคนก็เถียงบอกไม่มี
มันเปิดเว็บไซต์มีอ่ะ
มันเลยต้อง อ้าวอย่างนี้ก็ต้องพิสูจน์ถูกไหมฮะ
เออ
อ้าว
ไหนๆมาแล้ว
ไหนๆมาแล้วก็ต้องพิสูจน์กันหน่อยนะแต่ศาสนาพุทธมีไหมครับ
เออ
มีกองอะไรอยู่ในกรมการปกครองไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย คิดเลยฮะมีไหม ศาสนาคริสต์มีไหม
ซิกไม่มี
ซิก
ฮินดูซิกฮินดูไม่มี
ไม่มีของจีนก็ไม่มีนะ
เต๋าอะไรไม่มีอ่ะ
ไม่มีหมดเลยแล้วทำไมของอิสลามมีกองอิสลามและฮัจญ์อยู่ในกรมการปกครอง
เออนั่นเด็
ได้รับอภิสิทธิ์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
มันใหญ่จริงเว้ย
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับท่านผู้ชมว่ามีจริงไหมนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปพิสูจน์กันด้วยตัวเองกันนะครับผม
โอเคครับ
ดีไหมพี่โบ
โอเคครับเชิญเลยครับเชิญเลย
พิสูจน์นะโอเค เดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามนะครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้เราอยู่ในกรมการปกครองนะครับ อยู่ในข้างหน้านี้ก็เป็นตึกศูนย์การ ทะเบียนทั่วไป สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ถ้าเราเดินตามขึ้นไปเนี่ยฮะขึ้นไปที่ชั้น 4เนี่ยฮะ ก็จะพบ กอง อิสลามและหัจญ์แห่งประเทศไทยนะฮะอยู่ที่ชั้น 4นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปพิสูจน์กันนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ขณะนี้เรากำลังขึ้นมาที่ชั้น 4นะครับ ในกรมการปกครองนะครับ กระทรวงมหาดไทยนะครับ มีชั้น 2นะครับกองตรวจสอบภายใน จะพิสูจน์ดูนะครับ ขึ้นชั้น 3ก่อนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ฮะกองส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลามและกิจการฮัจญ์